สวัสดีด้วยนะครับวันนี้รายการซาคุงเกมเมอร์นะครับเดี๋ยว part นี้ผมก็จะมาเล่นเกม Terraria กันนะครับ เป็นเกมที่ถือได้ว่าก็สนุกใช้ได้นะครับ ก็นะครับ อาโนนะครับก็ อยู่ในเกม Terraria กันนะครับตอนนี้ก็จะมาเริ่มเป็นซีรีส์ใหม่นะครับ Terraria เนี่ยค่ะ โอเคครับถ้า เสียงดนตรี ถ้าดนตรีเกมดังไปก็ขออภัยด้วยนะครับ ก็นี่ครับ ตัวยังกากอยู่นะครับแต่ เอ็น พี ซี มีเยอะแล้วนะครับ ก็เข้าไปเลย Dark World นะครับ Dark World โลกแห่งความมืดนะครับ แต่มันจะไม่มืดถ้ามีเราอยู่ข้างกาย นะครับ ก็รอสักแป๊บนึงโหลดเดี๋ยวนะมัน generate ทุยไม่ใช่แล้วนะ โอเคครับ ถ้าแหลกก็ขออภัยด้วยนะ เนี่ยของผมก็ มีอยู่แค่นี้นะตอนนี้ครับ นะครับเนี่ยมีอยู่แค่นี้รองเท้า แล้วครีมเนี่ยแหวนเนี่ยแล้วไอเนี่ย นี่รองเท้าเอสกิโมมัน drop มาจากซอมบี้เอสกิโมนะครับ นี่ก็เป็นภาคเวอร์ชันอัปเดตนะครับที่มีแคมป์ไฟด้วยนะครับ แล้วมันจะช่วย heal ให้เรานะครับ มันก็มีเชือกนะครับนี่แคมป์ไฟอยู่ข้างบนนะ เอ็น พี ซี ก็มีอยู่หกตัวนะก็ถือว่าเยอะใช้ได้กันเลยทีเดียวนะโอเคครับ เดี๋ยวผมจะเผา copper ก่อนผมไปลงเหมืองนะครับผมเล่นหลังไมค์ฮะ หลังไมค์เล่นบ่อยมากเลยครับ เพราะมันไม่มีอะไรเล่นจริงๆครับ Minecraft เดี๋ยวนี้ก็เบื่อแล้วนะโอเคครับก็ไม่รู้จะทำอะไรเหมือนกันนะ ก็เล่น Terraria จับ cast มันซะเลยนะ อะไรของเต็มหรอโอ้อะไรเนี่ย ของเต็มแล้วแป๊บเดียวเอง มานะมาเก็บของกันหน่อยนะ ก่อนอื่นเก็บ cobweb glowstone tin ore นี่ เก็บให้หมดอะไม้ ขวดแกเก็บเก็บน้ำยาเก็บให้หมด ระเบิดเก็บ แมลงเก็บ แล้วก็เก็บอะไรพวกนี้ เก็บดินมันบล็อก โอเค engine โอเคครับก็เก็บแค่นี้ไปก่อนนะ นะครับ นะครับก็ถ้าเสียงเบาก็ขออภัยกันด้วยนะครับเพราะว่า ก็เงียบนะครับพยายามเงียบนะ ใช้สมาธินะครับในการจัดของสักนิดหนึ่งนะ โอเคครับก็ถ้ามีเสียงแทรกซ้อน ขออภัยกันด้วยนะครับโอเคครับ นะครับ นะครับ เหล็กมีกี่อันเนี่ย เหล็กมีกี่แท่งเองเนี่ย โอ้ครับก็โทษด้วยนะครับโทษด้วยนะครับ เหล็กมีไม่กี่แท่งใช่ไหม เหล็กมีกี่แท่งเนี่ย แปดเองเหรอไม่เคยมีเหล็กเลยโอ้โหสุดยอดมากนะครับ นะ โอ้ดาบทิน นะ ทิน เนี่ยโอ้ใจต้องสิบสองเนี่ยนะครับ ก็โอ้หมวกทินอย่างเท่ เสื้อด้วย defense แค่สามนะ ใส่เพื่อความเท่สิ defense หนึ่ง เปอร์โอ้ย นะหมวก copper ก็ เก็บ เออทำดาวดีกว่า ก็จะมาสอนปั๊มอะไรนิดหน่อยนะครับมีแค่ดาวกับ light crystal ก็สามารถมีหด เนี่ยไอหินใจเนี่ยหรือว่า light crystal เนี่ย เราเนี่ยสามารถทำให้มันเต็มได้ คอยดูต้องไม่เชื่อครับ ครับถ้าแหลกก็ขออภัยกันด้วยจริงๆนะครับ ก็นะครับก็สามารถปั๊ม light crystal ได้นะครับ แล้วก็นี่ไว้นะครับเหลือช่องว่างไปข้างล่างตรงนี้ด้วยนะโอเคครับ กดเพิ่มไปแล้วก็กดเข้าเมนูแล้วก็เลื่อนเข้ามาตรงนี้ครับ นะครับก็นับหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบแล้วก็ มาวางใหม่นะโอเคแล้วก็เพิ่ม เพิ่มอีกรอบหนึ่งโอ้ย โหกดช้าเกินไปนะครับเสียดายจังเลยนะต้องไปหา light crystal ใหม่นะ อันนี้ก็เหมือนกันนะครับทำได้เหมือนกันนะก็กดไป แล้วก็กดเมนูแล้วก็เลื่อนออกมานับหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบนะ ก็นี่คือการปั๊มหัวใจกับ ปั๊มมานานะครับ หรือ นี่นั่นเองนะ ครับหมดแล้วนะ ก็ผมก็ไม่ได้อยากปั๊มนะเพราะ ก็ที่หัวใจผมเยอะนี่ก็เพราะผมปั๊มมาแล้วครับ โอ้โหโหอย่าซูมครับ โอ้ตัวอะไรฮะ ทำไมนายบินไกลจัง โอ้เข้าบ้านเข้าบ้านเร็วทุกคน ข้าจะปกป้องพวกคนเองโอ้ โอ้ถอดหลุดเลย ไม่ต้องกลัวนะเดี๋ยวข้าจะปกป้องเจ้าเอง พวกเจ้าไม่ต้องกลัวหรอก ข้าจะปกป้อง พวกเจ้าเอง ด้วยพลังของข้า นะครับ ก็ เดี๋ยวผมจะไปหา tin กับ lead ore นะครับ เอามาทำของซะหน่อยนะครับ ก็ขอลดเสียงด้วยนะครับ ขออภัยด้วยนะครับ มาครับกลับมากันต่อเลยนะครับ โอเค ลงเหมืองกันไหม นี่ก็ไม่ใช่เหมืองนะ warp ขึ้นไปนะครับ Terraria ก็จะเปลี่ยนอะไรหลายอย่างอยู่นะ ก็ภาคนี้ก็เปลี่ยนอะไรหลายอย่างนะ มีเชือก มีของใหม่ มีซอมบี้แบบใหม่นะ นี่ซอมบี้ใส่เนี่ย แล้วก็จะได้เจลมานะ ถ้าเราฆ่าเสร็จนะ บางทีมันก็จะ drop ของที่มันใส่อยู่มา อย่างเช่นซอมบี้เอสกิโมนะครับ เดี๋ยวผมจะพาไปดูกันนะครับ อุชนะครับ อุชนะ นะ โอเคครับ ก็เนี่ยครับ ก็มีต้นไม้ยักษ์ด้วยนะ นี่ครับ นี่ครับ ถ้ำน้ำแข็งครับ ผมก็ลงไปแล้วไม่มีอะไรเลย มีแค่น้ำกับน้ำแข็งโง่ๆนะ ถ้าแหลกก็ขออภัยด้วยจริงๆนะครับ ถ้าเพลง ถ้าเพลงสะดุดก็ขออภัยกันด้วยจริงๆนะครับ ก็เพราะว่ามันไม่รู้เป็นไรอะ มันแหลกครับ โอ้ เราจะไม่ลงไปนะครับ เราจะมาหาซอมบี้เอสกิโมกันนะครับ มันแถวนี้ไม่มีอ่ะ มันต้องไปแถวโอดแมนอะ โอดแมน โอดแมน โอ้ โอ้ Demon Eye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  เดี๋ยวก่อน โอ้ มีแฟนตาซีเลยนะครับ monster ก็อย่างเช่น Demon Eye นะ ก็สามารถเป็นสีได้ แบบดั้งเดิมก็มันก็คือตัวสีแดงเลนตาสีน้ำเงินนะครับ แต่แบบใหม่นี้มันจะเปลี่ยนสีได้หลายสี สีม่วง สีแดง สีเขียว สีส้ม สีเหลือง ก็ว่าไปนะครับ เนี่ย ตัวที่ผมตีอยู่คือแบบเดิม โอ้ นั่นแบบใหม่นะครับ อีกตัวหนึ่งครับ อีกตัวหนึ่งที่มันบินมานะ โอ้โห มีหลายแบบนะครับ แบบนั้นก็คือแบบตากำลังหลับอยู่นะครับ โอ้ย นะครับ วันนี้มันเทศกาล Demon Eye Fantasy หรือไงครับ ก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับ มันมาประชุมอะไรบนภูเขาสูงเนี่ย ภูเขาน้ำแข็งอะ ภูเขาหิมาลัยนะ เออ ทิมมันนะ แต่มันจะ drop เลนเหมือนกันหมด โอ้โห ซอมบี้เอสกิโมนะครับ นี่คือซอมบี้เอสกิโมนะครับ บางทีก็จะ drop ของหรือ drop เสื้อ ขอให้ drop หมวกแล้วกัน อยากได้หมวกเอสกิโมมากๆนะครับ เฮ้ย ได้เสื้อเอสกิโมซะงั้น บอกว่าขอให้ drop หมวกได้เสื้อเอสกิโมซะงั้นเลยนะครับ นะก็มันจะมีช่องใส่เสื้อสามช่องนะ ตอนนี้ก็ไม่รู้เหมือนกัน มันยังเปลี่ยนไม่ได้ Eskimo clothes นะครับ สุดยอดไปเลยนะครับเนี่ย ก็ได้ Eskimo clothes มาเป็นที่เรียบร้อยนะ Defense นะ เดี๋ยวนะครับ เสื้อเอสกิโมนี่มัน defense เท่าไหร่ครับ สองนะครับ ก็ เท่ดีนะ แต่อยากได้เต็มชุดเลยนะ โอ้เดมอไอหนีแล้วนะครับ เช้าแล้วนะ เช้าแสงสว่างสดใส โอ้โห ตกเข้ามาในดินแดนเกเกือบแล้ว โอ้ ไอฮี อี เอิร์ธ เอิร์ธอะไรเนี่ยแหละ มามามา สู้หน่อยดิ Earth of Seas อะไรเนี่ยแหละ Souls ช่างมันนะครับ ไล่ฆ่ามันก็พอครับ ตอนนี้ครับ มันไส้ครับ เห็นแล้วอยากฆ่านะ ตาย นะ กากมากเลยนะครับ เป็นตัวที่เป็น monster ที่กากที่สุดในแดนเกนะ มันจะมีหนอนยักษ์นะ โหดกว่านี้เยอะนะ ดินแดนเก จริงๆมันชื่อจริงๆนะครับ คือดินแดนคอร์รัปชัน นะครับ เป็นแดนคอร์รัปชันจริงๆนะ มันคอร์รัปชันนะครับ มัน ป้องกันการคอร์รัปชันนะ ทุยไม่ใช่แล้ว ไม่ได้คอร์รัปชันอย่างนั้น เออ มา ครับ ภาคนี้นะครับ ถ้าจะใช้ตอนตัดไม้ต้องใช้ pick ต้องใช้ axe นะครับ ต้องใช้ขวานเนี่ยนะครับ แต่พอเวลา เป็นไม้แปรรูปแล้วอ่ะ เราต้องใช้นี่นะครับ ใช้อะไรอ่ะ พูดว่าอะไรดีอ่ะ อะไรนะครับ มันต้องใช้ เป็นอะไรสักอย่างนะครับ โอเคครับ ครับ ก็ ก็เดี๋ยวผมไปทะเลแล้วผมก็จะวาร์ปกลับบ้านนะ แล้วก็จะจบคลิปกันเลยดีกว่านะ โอเคครับ วิ่งไปครับ ได้เสื้อเอสกิโมมาก็ดีใจอยู่เหมือนกันนะเนี่ย โอ้โห นะ ผมทำทางขึ้นเอาไว้อะไรเรียบร้อยนะ โอ้ขุดนะ มาขุดหน่อยนะ แต่พอเวลาตัดไม้เสร็จนะ เป็น เป็นไม้อย่างเงี้ยนะ เป็นไม้อย่างเงี้ยต้องใช้ pickaxe ตัดออกเท่านั้นนะครับ โอเคครับ สำหรับ part นี้ก็ขอ สำหรับ part นี้ก็ขอลาไปก่อนนะครับ นะครับ ก็ นี่เป็น part แรกนะครับสำหรับวันนี้ part นี้ก็ขอลาไปก่อนนะครับ นี่ก็คือซีรีส์ใหม่ของเรานะครับ Terraria นะครับ โอเคครับสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ บ๊ายบาย จุ๊บจุ๊บจิ๊บจิ๊บจุ๊บจุ๊บ เจอกันนะไปเจอปืนก็ได้วะนะครับ